ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
สวัสดีค่ะ ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง วันนี้พี่การจะพาไปทำความรู้จักกับแกะ เจ้าสัตว์ขนปุยสีขาวๆที่ความจริงไม่ได้มีแต่สีขาวนะคะ มีแกะสีดำแล้วก็มีแกะด่างหรือแกะที่มีลายสีอื่นๆ นอกจากสีขาวอีกด้วยค่ะ ในพระคัมภีร์ของพระเจ้า พูดเรื่องแกะหลายเรื่องมากนะคะ มีตอนหนึ่งบอกว่า เหมือนผู้เลี้ยงแกะเสาะหาฝูงแกะ เมื่อเขาอยู่ท่ามกลางแกะของเขาที่กระจัดกระจายไป เราก็จะเสาะหาแกะของเราเช่นนั้น และเราจะช่วยพวกแกะให้รอดพ้นจากสถานที่ทั้งหลาย ซึ่งพวกเขาได้กระจัดกระจายไปอยู่เมื่อวันที่มีเมฆและมืดทึบ หมายความว่าเจ้าของแกะจะออกตามหาแกะของเขาที่หายออกไปจากฝูงด้วยความเป็นห่วงนะคะ ไม่ว่าวันนั้นสภาพอากาศจะไม่ดีหรือจะมืดเกินไป และเจ้าของแกะก็ให้ความสำคัญกับแกะของเขาทุกตัว ไม่ใช่มี100ตัวหายไปสักตัวก็ช่างมันเถอะ และเขาจะออกไปตามหาแกะตัวที่หายไปค่ะ เพราะแกะหูดีจำเสียงเจ้าของได้ แต่สายตาสั้น แถมขนยาวๆก็สร้างปัญหาได้ มันทั้งหนัก และอาจจะพันรุงรังจนเดินไม่สะดวก หรือถ้าแกะล้มหงายท้อง มันก็จะลุกขึ้นเองไม่ได้ กลายเป็นเหยื่อของสัตว์นักล่า พระเจ้าเลยมักจะเปรียบเทียบความรักความห่วงใยของพระองค์ที่มีต่อเรา กับความรักความเอาใจใส่ที่เจ้าของแกะมีต่อแกะค่ะ แกะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง กินพืชหรือกินหญ้าค่ะ แต่ก็มีแกะภูเขานะคะ ที่กินดอกไม้และแมลงเป็นอาหาร แต่ถึงอาหารของพวกเขาส่วนใหญ่จะเป็นหญ้า แกะก็เลี้ยงลูกด้วยนม และออกลูกเป็นตัวนะคะ พวกเขาชอบที่จะอยู่รวมกันเป็นฝูง ตั้งแต่ฝูงขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่เลยล่ะค่ะ ใหญ่นี่คืออาจจะเป็นพันตัวเลยนะคะ เราน่าจะเคยเห็นแกะฝูงใหญ่ที่มีสุนัขเลี้ยงแกะคอยต้อน หรือคนเลี้ยงแกะบางพื้นที่ เขาก็ยังขี่ม้าไล่ต้อนฝูงแกะกันอยู่นะคะ จากขนปุยๆของแกะ เด็กๆว่าแกะน่าจะอาศัยอยู่ตามพื้นที่แบบไหนคะ ค่ะ ใช่เลย เขาอยู่ในที่ที่อากาศเย็น ทั้งแบบที่เป็นภูเขาและพื้นที่ราบโล่ง ประเทศที่มีการเลี้ยงแกะกันมากๆ ก็มีนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย อเมริกาตอนกลางและตอนใต้ของประเทศแคนาดาค่ะ ส่วนในประเทศของเรา เราน่าจะเห็นแกะตามแหล่งท่องเที่ยวเนอะ ไปให้อาหารหรือป้อนนมแกะกัน ฮิตมาพักนึงและ แต่จริงๆ ก็มีเกษตรกรคนไทยที่เลี้ยงแกะเป็นอาชีพนะคะ บางคนก็เลี้ยงจริงจังเลย บางคนก็เลี้ยงเป็นอาชีพเสริม ส่วนมากก็เป็นแกะเนื้อ เพราะขายเนื้อแกะง่ายกว่าการขายนมแกะค่ะ หรือบางคนก็เลี้ยงเพื่อขายลูกแกะก็มี เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าคุณแม่ต้องอุ้มท้องเรากี่เดือน 9 เดือนใช่ไหมคะ แกะเนี่ยเขาก็เป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่าคน การตั้งท้องของแม่แกะก็จะสั้นกว่าค่ะ คือ 5 เดือนหรือ 150 วัน ลูกแกะจะกินนมแม่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆ และลูกแกะตัวผู้ก็จะถูกจับขายออกไป ส่วนตัวเมียก็จะไม่ค่อยขายค่ะ เพราะส่วนมากจะถูกเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ หรือถ้าขายก็จะขายเป็นแม่พันธุ์ให้เกษตรกรคนอื่นอีกต่อหนึ่ง ยังมีการเลี้ยงแกะในอีกแบบหนึ่งนะคะ คือการเลี้ยงไว้โชว์ หรือการเลี้ยงแกะให้เป็นดารา เซเลบริตี้ เพื่อเดินสายโชว์ตัวหรือออกงาน ทั้งในห้างและตามฟาร์มต่างๆค่ะ แกะที่เป็นเซเลบจะไม่ขี้ตื่นหรือตกใจง่ายนะคะ ปกติแล้วสัตว์เลี้ยงพวกนี้เขาไม่ได้อยู่กับคน เขาก็จะมีความระแวงภัยตามสัญชาตญาณนะคะ แกะที่ไม่ได้ถูกเลี้ยงมาเพื่อโชว์ตัว ก็อาจจะทำอันตราย เตะ กัด เมื่อเขารู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ แต่คนที่เลี้ยงแกะเพื่อโชว์ตัว จะมีการสัมผัสตัวแกะอย่างใกล้ชิดอยู่ตลอด เพื่อให้คุ้นเคยกับคน และไม่รู้สึกกลัวเมื่อถูกอุ้มหรือสัมผัสนะคะ และจริงๆแล้วก็จะต้องฝึกให้ลูกแกะดูดนมจากขวดนมด้วยค่ะ เนื้อและนมแกะเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนในหลายพื้นที่นะคะ แต่ยังไม่ค่อยฮิตในบ้านเรา ส่วนหนึ่งก็เพราะกลิ่นเฉพาะของเขาค่ะ จริงๆแล้วคนที่ไม่กินปลาทะเล ก็บอกว่าเพราะมันคาว คนที่ไม่กินหมู ก็อาจจะรู้สึกถึงกลิ่นเฉพาะได้เหมือนกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องของความคุ้นเคยและวิธีการดับกลิ่นของอาหารค่ะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะ ว่าเราใส่เครื่องเทศตั้งหลายอย่างในแกงคั่วหรือต้มยำกุ้ง นั่นก็เพราะดับกลิ่นจากเนื้อสัตว์ สร้างกลิ่นและรสที่ดีให้กับอาหารนั่นเองค่ะ
พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทุกตัวให้แปลกและแตกต่างอย่างอัศจรรย์ และสั่งมนุษย์ให้เป็นผู้ดูแลค่ะ และในวันหนึ่งที่แผ่นดินโลกใหม่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ สุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะ และเสือดาวจะนอนอยู่กับลูกแพะ ลูกโคกับสิงโตหนุ่มจะหากินอยู่ด้วยกัน และเด็กเล็กๆก็จะนำพาพวกมันไป